เพียงวางเหรียญเก้าเหรียญบนกระถางต้นไม้มงคล เปิดทางรับทรัพย์รับโชคลาภเฮงทั้งปี มั่งมีตลอดไป สวัสดีค่ะพี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้อ้อมจะพาพี่น้องมาทำการวางเหรียญเก้าเหรียญบนกระถางต้นไม้มงคล เพื่อเป็นการเรียกทรัพย์เรียกโชคลาภให้หลั่งไหลเข้ามานะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่อ้อมขอบอกเลยว่าอ้อมทำแล้วได้ผลจริงๆนะคะ อ้อมได้มีโชคมีลาภทั้งหวยรัฐบาลไทยแล้วก็หวยลาวหวยฮานอยนะคะ เพราะว่าต้นไม้มงคลนี่ก็ถือว่าเป็นพลังงานอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดความมั่งมีให้เข้ามาในบ้านเราหรือเข้ามาในที่ทำงานของเรานะคะ และวิธีทำก็คือง่ายมากนะคะ อันดับแรกก็คือให้เราเลือกเอากระถางต้นไม้มงคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ชนิดใดก็ได้ ให้แต่เป็นต้นไม้มงคลที่บ้านของเราหรือที่ทำงานของเรานะคะ เลือกเอาต้นที่สวยๆนะคะ แล้วก็ให้เรามาทำความสะอาดอย่างอ้อมนะคะ ของอ้อมนี่ใช้เป็นต้นกวักมรกตสีดำนะคะ อ้อมก็จะมาทำความสะอาดใบให้เขาก่อนแล้วก็มาจัดแต่งกิ่งก้านของเขาให้สวยนะคะ จากนั้นก็ให้เราหาเหรียญมานะคะ เป็นเหรียญเงิน เหรียญทอง หรือเหรียญทองแดงนะคะ เพื่อที่จะเรียกพลังงานทั้งเงินทั้งทองทั้งทองแดงให้มาหลอมรวมอยู่ในกระถางนี้นะคะ และจากนั้นก็ให้เรานำเหรียญทั้งเก้าเหรียญนี้มาวางบนดิน บนกระถางต้นไม้มงคลของเรา จากนั้นก็ให้เราท่องคาถามหาลาภเพื่อเป็นการเรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภให้หลั่งไหลเข้ามาตามนี้ได้เลยค่ะ นะมามีมามหาลาภา อิติพุทธัสสะสุวรรณังวา ระชะตังวา มะนีวา ทะนังวา พิชังวา อัตถังวา ปัตถังวา เอหิ เอหิ อาคัตเฉยยะ อิติมีมา นะมามิหัง สาธุ ข้าแต่ท่านต้นไม้มงคล ท่านรุกขเทวี รุกขเทวา ที่อาศัยอยู่ในกระถางต้นไม้มงคลต้นนี้ วันนี้ข้าพเจ้าขอนำเหรียญเก้าเหรียญมาวางบนกระถางต้นไม้มงคลนี้ เพื่อเป็นการเรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภ ดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดโชคลาภให้หลั่งไหลเข้ามามิขาดสาย จะกระทำการอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย และขอให้ข้าพเจ้าได้มีโชค มีลาภ ได้เปิดทางรับทรัพย์ก้อนโต ซื้อหวยก็ให้ถูกหวย ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ร่ำรวย ขอให้มีโชคก้อนใหญ่หล่นทับ ให้มีเงินหลั่งไหลเข้ามาแบบฟลุกฟุก หลักแสนหลักล้านภายในเร็ววันนี้ด้วยเถิด และข้าพเจ้าจะนำปัจจัยจากการที่ข้าพเจ้าได้มีโชคมีลาภนี้ มันสร้างบุญสร้างกุศล และก็ขอให้ท่านรุกขเทวี รุกขเทวา ที่อาศัยอยู่บนต้นไม้มงคลนี้ จงมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับพิธีการวางเหรียญเก้าเหรียญบนกระถางต้นไม้มงคลเพื่อเป็นการเรียกโชคเรียกลาภนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อ้อมก็จะหมั่นมากรวดน้ำใส่ลงในดินในกระถางนี้นะคะ หลังจากที่อ้อมทำบุญเสร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ไปทำบุญข้างนอก หรือว่าสวดมนต์เจริญภาวนานะคะ อ้อมจะมากรวดน้ำลงดินในกระถางนี้ เพื่อให้ท่านรุกขเทวีรุกขเทวานะคะ ท่านได้รับผลบุญกับเรา ก็จะได้เป็นต้นไม้มงคลยิ่งเสริมความมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้โชคดีมีโชคมีลาภกันทั่วหน้าทั่วตาเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ